ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านเราก็มีหิมะตกลงมาแล้วทุกคน แต่ว่าก็ตกไม่แรงนะ ตกนิดเดียว
Oh, wow. Ano ba? نگاه کن ماما. Wow, اومد. <laughs> ว้าวاومد. Snow. <laughs> آره آره.
วันนี้เราก็ว่าจะพากันขับรถไปซื้อผักที่ตลาดอัฟกันนะทุกคน ไม่รู้ว่าที่ตลาดอัฟกันจะมีคนหรือเปล่า รอบแรกที่เบลไปอ่ะช่วงหน้าหนาวไม่ค่อยมีคนเลย ร้านขายก็คือไม่มาขายเลย เพราะว่าเขาไม่ได้ปลูกผักไงทุกคน เขาปลูกผักในพื้นที่ข้างนอก ถ้าหน้าหนาวผักมันก็จะไม่ขึ้น เราก็จะไปดูว่าเขาจะมีขายไหม คงจะมีอยู่สักร้านสองร้านเนี่ยแหละที่เขาขายตอนนี้เบลก็กำลังตื่นเต้นกับหิมะที่มันตกลงมาค่ะทุกคน เบลคิดว่าเบลจะไม่ได้เจอหิมะแล้ว เพราะว่าบ้านเราก็คือน้อยมากหิมะจะตกนี่ก็จะใกล้ปีใหม่แล้วนะเนี่ย หิมะเพิ่งมาตกนะทุกคน ตอนแรกพ่อบ้านชวนเบลนางบอกว่าจะพาขับรถไป เส้นทางที่มันมีหิมะจะพาไปเล่น จะพาไปดูว่าเราชอบก็จะพาเราไปก็ดูแต่ละที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็คือดูในโทรศัพท์เนี่ย เขาก็บอกว่าฝนมันตกตรงนี้กับฝนตกตรงนั้นคือถ้าฝนมันตกถ้าเราขึ้นเขาหินมันจะร่วงไงทุกคน มันอันตรายเราก็เลยไม่ไป พอสักพักหนึ่งคอยว่าจะออกไปข้างนอกว่าจะไปซื้อผักกัน พ่อบ้านก็เลยเปิดหน้าต่างไปดูนางก็บอกว่าอุ้ยหิมะตกลงมาแล้ว รีบแต่งตัวแต่งหน้าอย่างไวทุกคนคือ10นาทีเสร็จจะยานหิมะมันไปก่อนนี่มาแค่วิเดียวนี่หิมะมันไปแล้วนะทุกคน เราต้องรีบต้องจ้ำค่ะ <laughs> เราต้องแต่งหน้าประมาณ10วิแต่งได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี อากาศวันนี้ก็คือติดลบมากทุกคน1องศาเอ่ย3องศาเอ่ยติดลบไปเลยหนาวมาก แต่ว่าหิมะตกก็ไม่นานหรอกทุกคนตกแค่วันศุกร์ถึงวันอังคารไม่แน่ใจ ก็ที่เราดูเนี่ยก็ตกมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอเนาะ เชื่อใจไม่ได้หรอกทุกคนขนาดตกลงมาพอหยดลงพื้นก็คือพื้นร้อนมากก็กลายเป็นน้ำแข็งละลายไม่ให้เห็นเลย ทุกปีนี่จะตกขาวโพลนแต่ว่าปีนี้คือไม่เห็นเลยค่ะ น้องอดินก็ไม่ได้ไปโรงเรียนประมาณ7วันแล้วนะทุกคนคุณครูก็โทรมาถามว่าเป็นยังไงบ้างหายหรือยังเมื่อไหร่จะมาโรงเรียน แต่ว่าลูกเราก็คือยังไม่ได้ไป พอไม่ได้ไปโรงเรียน7วันน่ะทุกคนมันก็ติดกับวัน พฤหัสกับวันศุกร์ก็ไม่ได้ไป พอจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ตรงกับวันหยุดของประเทศอิหร่าน มันจะเป็นวันที่อิสลามเข้ามาที่ประเทศอิหร่านครั้งแรกมั้งทุกคน เขาก็เลยหยุดให้ประมาณ 7 วันเลย หยุดเฉลิมฉลองอะไรไม่รู้ ก็นั่นแหละก็ประมาณ 7 วันเลย เขาก็หยุดทั้งโรงเรียนทั้งงานราชการเนี่ยเขาก็หยุดกันเยอะแยะมากมายเลย ขับรถเล่นมาเรื่อยๆนะทุกคนเราก็มาเจอตลาดอัฟกันจริงๆ เขาก็มาขายอยู่1ร้านค่ะ ทุกทีที่เรามาก็จะมีร้านขายของเต็มเลย แต่ว่าพอมาวันนี้ก็คือมีอยู่ร้านเดียว เขาคงจะไปรับผักมาขายนะทุกคน เพราะว่าคนอัฟกันที่เนี่ยที่เขาอยู่เขาก็เช่าพื้นที่ใช่ไหม แล้วก็ปลูกผักถ้าจะปลูกหน้าหนาวจริงๆมันต้องปลูกในเฮาส์ไม่งั้นผักมันก็ไม่ขึ้น ตอนแรกว่าจะสั่งให้พ่อบ้านลงไปซื้อ แล้วก็แบบสั่งนางว่าจะเอาอะไรเอาอะไรไง พ่อบ้านก็จะเตรียมก้าวลงจากรถเบลก็เลยบอกว่าไม่เอาเดี๋ยวเบลไปซื้อเองดีกว่า เดี๋ยวเบลจะไปดูว่าผักมันสวยไหม แล้วก็เราต้องการอะไรบ้าง บางทีเราไปดู เราสั่งพ่อบ้านเอาแบบว่าผักชีใช่ไหม แล้วผักชีบางทีเหี่ยวเหี่ยว แต่เราต้องลงไปดูก่อนว่าผักเขาสดหรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้เบลก็ไปต่อคิวรอการซื้อผัก ผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวเขาก็ซื้อผัก ก้าน celery ไปหลายแห้งจ้า สงสัยซื้อไปแกงเนาะ คนบ้านนี้ชอบเอาต้น celery ไปแกงนะทุกคน แกงใส่ ลูกอะไรสักอย่างลูกแอปริคอตไหม นั่นแหละ มีทั้งรสเปรี้ยวรสหวาน แต่เบลเคยกินตอนที่เบลคลอดลูกอยู่ที่โรงพยาบาล เขาก็เอาข้าวกล่องมาให้ ก็เป็นแกง celery นี่แหละทุกคน เรียกน้ำนมดี ดี แต่ว่าวิธีทำง่ายนะทุกคน แต่แกงออกมาอร่อยไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง คือเบลแกงทีไรไม่ค่อยอร่อยเลย เบลก็เลยไม่ค่อยทำแล้วทำจริงๆพ่อบ้านก็ไม่ค่อยกิน มันไม่อร่อยเลยนางก็ไม่กล้าบอกเราว่ามันบ่แซ่บ ก็บ่บอกฉันแน่นะว่ามันบ่แซ่บ แล้วนางก็บอกนางไม่ชอบไม่ชอบกินเลย ทั้งที่เฮาก็เฮ็ดบ่แซ่บก็บ่บอกข้อยแหน่ว่าข้อยเฮ็ดบ่แซ่บ บ่กล้าบอก กลัวเราเสียใจ <laughs> ซื้อไปทีไรเบลก็เอาไปคั้นน้ำ เอาก้านมันไปคั้นน้ำ เอาใบมันมาใส่ยำใส่แกงจืดอะไรก็ว่าไปเนาะ แต่ว่าเอาไปแกงแบบอิหร่านนะเบลเคยทำแล้วเบลทำไม่ค่อยอร่อยเลย แกงผักนี่แกงยากนะทุกคน แกงผักที่เขาเรียกว่าโกโรเมซาบซี อันนั้นก็แกงยาก ถ้าบ่ชำนาญอีหลีแกงไม่อร่อยนี่มันก็บ่แซ่บเด้จริงๆนะ เพราะว่าเครื่องปรุงมันไม่ได้มีเยอะ มันมีแค่เกลือแล้วก็ผงขมิ้นนะ แค่นี้เลยทุกคน น้ำมันหอมหัวใหญ่แล้วก็เนื้อ คือคุณต้องใช้เนื้อในการแกง เบลไปกินที่จังหวัดรัฐที่เราไปเดินขึ้นภูเขาอะทุกคนที่มันมีบันไดที่ไปปีนเขา ร้านนั้นที่เบลเป็นร้านเล็กๆที่เบลพาทุกคนไปเป็นร้านลับนั่นแหละ ป๊าดแกงผักก็คือเบลไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้ กลมกล่อมมากแต่ว่าเจ้าใส่อีหยังเนาะพ่อใหญ่นี่ใส่ขี้มือแท้ <laughs> แต่มันอร่อยมาก พอกลับมาถึงบ้านแล้วก็คุยกับผัวว่า เราน่าจะซื้อแกงผักเขากลับมาใส่ช่องฟิตไปบ้างเนาะ เราจะได้ไม่ต้องแกง เราจะได้มีกับข้าวไว้ในช่องฟิตเลย แล้วหาอะไรอร่อยอร่อยแบบนี้ยากมากๆเลยนะ ตามร้านที่เขาขายจริงๆแถวนี้ยังไม่อร่อยสู้คุณตาคนนั้นทำเลยทุกคนเพิ่นใส่รสมือเพิ่นแอบใส่ผงชูรสแน่เลยพ่อใหญ่นี้ <laughs> เบลซื้อผักมานะทุกคนกิโลกว่าๆนี่แหละ ก็ประมาณ 30 บาท เอาก็ตีไปสัก3ไม่ถึง 30 ประมาณ 20 บาทได้ผักเนี่ย แต่ว่าเราต้องเอามาทำความสะอาดเอง ขับรถกลับมาถึงบ้านนะทุกคน โอ้ยอากาศมันก็หนาวเนาะ ยังไงเราก็ต้องทำซุปกินแหละ เมื่อคืนเนี้ยเบลก็เห็นเขาทำซุปญี่ปุ่นจากไข่ เราก็อยากกินไข่อยู่แล้วไงทุกคน เปลี่ยนจากไข่ต้มเราก็เอามาทำเป็นซุปร้อนๆเนาะ อากาศหนาวๆซดซุปร้อนๆเนี่ยก็คือเลิศมากเลยนะทุกคน เป็นซุปไข่ตุ๋นญี่ปุ่นเนาะ ไม่รู้มันชื่อซุปไข่ญี่ปุ่นนี่แหละ เขาเห็นเขาเขียนไว้นะ เขาใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็ แครอทหั่นเต๋าใส่เข้าไปต้ม เขาปรุงรสด้วยคนอร์ก้อน แต่ว่าเบลแอบใส่ซอสฝาเขียวเข้าไปด้วยมันจะได้หอมๆนะ ต้มให้มันสุกก่อน เราไปตอกไข่กันก่อนทุกคน เบลอะกินไข่ไปหลายฟองเราเพราะว่าเราชอบกินไข่ คือเราคิดว่าการกินไข่เนี่ยกินสัก10ฟองมื้ออื่นข่อยสิจ่อยประมาณเหลือประมาณ50โล <laughs> แต่มันไม่ใช่ทุกคนค่ะ คอมเมนต์ก็คือมากันรัวๆมากขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เตือนสติเบลว่าอย่ากินไข่10ฟองขนาดนั้น คอเลสเตอรอลจะถามหานะคะ กินได้ไม่เกินวันละ3ฟอง เอาไปจัดใหม่จะไม่เป็นไร คนเรามีผิดพลาดกันได้ เรากินมื้อละ3ฟองก็ได้ถึงเราจะเป็นคนชอบกินไข่ กินทีกินเป็นแผงก็ได้จ้ะ <laughs> แล้วก็มาลดเหลือกินสัก3ฟองต่อวันเนาะทุกคน บ่สั่นคอเลสเตอรอลสิถามหาคือเพิ่นมาล่ะจ้า เบลก็ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยสิ่งที่เบลออกกำลังกายอยู่บ้านก็คือตอนเย็นประมาณ5โมงเย็นก็เต้นแอโรบิกนี่แหละจ้า เพราะว่าเราชอบเต้นเนาะ แต่ทำอย่างอื่นคือเพิ่นบ่เป็นดอกจ้า มันเก่งไปหมดนะ แต่ว่าเต้นน่ะเราสู้ตายค่ะ ซุปของเราก็คือน่ากินมากทุกคน ปื๊ดหอมระอุระอวนมาก เบลต้มเส้นมักกะโรนีให้ลูกด้วย เบลว่าเอาเส้นมักกะโรนีแล้วก็เอาซุปไข่เนี่ยเอาไปราดบนเส้นน่ะ คงจะอร่อยมากเด็กๆคงจะชอบ เพราะว่ามันหอมทั้งซอสฝาเขียว แล้วก็เราก็ใส่ รสดีไก่เข้าไปด้วยใช่ไหมทุกคน เบลก็จะต้มสักพักหนึ่งให้มันแบบว่าไข่สุกๆ ไม่อยากกินไข่ดิบๆเหมือนสุกๆดิบๆเหมือนที่ว่าเขาเห็นเขาทำในอินเทอร์เน็ตนะ เขาทำแบบสุกๆดิบๆ แต่เราให้ลูกกินด้วย เบลก็เลยจะทำสุกด้วย อากาศมันก็มืดก็ครึ้มนะทุกคน โอ้ยแทบไม่รู้เลยเวลาเท่าไหร่เนี่ย ถามผัวว่าตอนนี้เวลากี่โมงนางบอกบ่ายโมงครึ่งแล้วป๊าดคือสิโมโหหิววะ เวลาที่เราถามกี่โมงแล้วบ่ายโมงครึ่งนางว่า <laughs> คือจะแม่นข่มเสียงใส่สันคักเนาะจ้า หิวมึงก็บ่บอกกูเนาะ จักหน่อยมึงก็สิเอาค้อนมาทุบหัวกูล่ะ <laughs> กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่อีหลี ต้มซุปเสร็จอะไรเสร็จเราก็ตักกันเลยจ้ะทุกคนค่ะ เอาไปราดใส่เส้นมักกะโรนี ป๊าดหอมมาก เบลว่าอยากกินเลยทุกคน แต่ว่าเส้นๆอะไรเงี้ย หรือแป้งๆเราก็ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ เอาตักซุปใส่น้ำหลายๆ ซดน้ำกอกๆจ้า มันจะได้อุ่นท้องอยู่ท้องเนาะ โรยด้วยต้นหอมแล้วก็พริกไทยป่นนะทุกคนสักหน่อยนะ พอแบบเพิ่มความหอมให้ซุปมันแบบหอมไป ตกแต่งด้วยสวยงามจ้ะ มันก็หอมมากเลยนะทุกคน มันดูแซ่บนะ อากาศหนาวๆ สดร้อนๆ ปื๊ดเข้ากันมากเลย ได้เวลารับประทานอาหารแล้วนะทุกคน มาได้จ้า มากินข้าวนำกัน อุ้ยหอมละอุอวนมาก เวลาที่เบลทำกับข้าวนะทุกคนในแต่ละวันเนี่ย เบลก็ทำกับข้าวประมาณ2อย่าง ของเราเองด้วยเป็นอาหารไทย ของพ่อบ้านด้วยเป็นอาหารอิหร่าน เบลก็ครอบครัวเบลนะ ไม่เหมือนครอบครัวอื่น เบลเห็นหลายๆคนที่เขาทำคลิปอะ คือผัวเขาอยู่เกาหลีนะ ก็คือกินอาหารไทยเก่งมาก แต่ของเราเนี่ย อุ้ย กินไข่ก็บ่ได้ ว่าแต่กินไข่ลงไปวิ่งตรงเข้าไปหาห้องน้ำสุขาอย่างเดียว สุขาจ๋า สุขาจ๋า กินไข่ยามใดท้องเสียยามนั้นจ้า เป็นอิหยังก็บ่ฮู้ ท้องนางเป็นอะไรไม่รู้ทุกคน บ่ต้อนรับไข่เนาะ คอเลสเตอรอลในลำไส้คือสิบ่มีเนาะ <laughs> เป็นคนที่ไม่ชอบกินไข่ทุกคน แล้วเป็นคนที่กินยากมากๆเลย ก็เลยวันๆหนึ่งก็ต้องทำอาหาร2อย่าง แล้วแกงที่เราทำเมื่อวานน่ะ ก็กินผู้เดียวเลยจ้า ฉันก็เทศ ฉันก็เอาอันนั้นแหละค่ะไปอุ่น แล้วก็เอาข้าวที่เหลือน่ะก็มาอุ่นให้ผัว กินอันเก่าไปก่อนนะจ้า ส่วนเราทำอันใหม่ แต่นางก็ไม่ติดนะทุกคน ก็ยังดีที่พ่อบ้านนางไม่ค่อยติดเรื่องอาหารค้างคืน ว่าบางคนอุ้ย บางผัวบางคนนี่ แบบว่าฉันกินอาหารซ้ำบ่ได้ ฉันกินอาหารค้างคืนบ่ได้จ้า บักพระราชากินหยังก็บ่ได้ <laughs> บ่ต้องสิแตกเนาะ แต่ว่าผัวเราก็คือกินง่ายอยู่ง่าย บ่กินก็คือต้องเฮ็ดเองแล้วแหละ งานเนี้ย มันไม่ใช่คือจะให้เราทำ มันเปลืองนะทุกคน เหลืออะไรก็กินเถอะ ขนาดเราก็กินแค่นี้ เด็กๆก็จอยมากเลยทุกคนกับเมนูเนี้ย อาดินก็คือซดเอาซดเอาจ้า แซ่บหลาย แซ่บหลาย เพิ่นว่า ก่อนจะกินข้าวน้องอนนาก็เล่นกลอนหมอลำให้เราฟังกลอนหนึ่งอะทุกคนร้องไห้ เป็นอะไรไม่รู้คุยกันกับพ่อบ้านไม่ลงตัว เพราะมันบอกว่าอย่าทำอันนี้ ไม่ได้ดั่งใจก็คงจะร้องไห้ไปตามระเบียบเลย เบลก็เลยมาปลอบใจแล้วก็ป้อนข้าวป้อนน้ำนะ ทุกทีก็จะกินเองนะทุกคน แต่ว่าพอร้องไห้มือไม้อ่อนซะงั้น กินข้าวก็บ่อยากจะส่ายหัวอย่างเดียว เราก็ต้องปลอบใจกันหน่อยนะ เจอซุปแม่เข้าไปเนี่ย โอ้ย กินข้าวหลายคำ ตั้งแต่เอาน้องอนนาออกนมมาประมาณ4วันนะทุกคน น้องกินข้าวเก่งมาก ขอกินกล้วยแบบว่าตอนเช้าก็ขอ ตอนเที่ยงก็ขอเวลาหิวขอกินกล้วยกล้วยพูดเป็นภาษาไทยด้วย กินกล้วยกินกล้วย แล้วก็บอกให้เราเปิดตู้เย็นเอากล้วยมาให้กิน น้องก็กินจนหมดทุกทีเนี่ยกินแค่คำสองคำก็ไม่เอาแล้ว แต่ว่านี่กินกล้วยจนหมดลูกเลยทุกคนป้าดตบมือให้รัวๆ น่าจะเอาออกตั้งนานแล้วเนาะแต่มันก็ไม่ได้อยู่ดีแหละทุกคนเพราะว่าแม่เพิ่งส่งของดีมาให้คันบ่มีของดีว่ามันขมนี่เพิ่นก็คือสิบ่ออกจ้ายังถามหาอยู่นะ ยังจะมาชี้ใส่หน้าอกเรา แล้วก็ถามว่ากินได้ไหม ถามเบลนะ กินได้ไหมเบลก็เลยบอกว่ามันขมจะกินอยู่หรอน้องก็บอกไม่กินหรอกพอไม่กินก็เงียบไป ตอนนอนก็มีแบบว่าต้องอุ้มบ้างนะทุกคนเขาคงจะชินเดี๋ยวก็ลืมไปเองอะเนาะเด็กๆเขาก็ยังแบบคิดถึงนมมันแหละ เบลก็อุ้มแล้วก็เอาไว้ที่ตัก แล้วก็นั่งหลับเอานะ3-4วันมานี้ก็คือนั่งหลับเอาจ้ะกินข้าวเก่งกว่าเดิมว่าเราทำอะไรให้กินก็กินหมดกินได้หลายอย่าง ทั้งอีไทยแล้วก็อิหร่านกินได้หมดทุกคน กินมันฝรั่งกับพ่อบ้านก็กิน กินซุปก็กิน กินทุกอย่างเลยเบลเอาอะไรลงมากินเบิด กินทุกอย่างที่ขวางหน้ากินให้เรียบจ้ะหัวหยองฉันก็คือสู่ชีวิตแห้งจ้ะ
อาการเจ็บหน้าอกของเบลก็หายไปแล้วนะทุกคน เด็กๆก็เริ่มหายดีกันแล้ว ไม่มีน้ำมูกแล้วมีนิดหน่อย แล้วก็ไอนิดนึง แต่รวมๆก็คือโอเคแหละ ลูกก็ไม่เจ็บไม่ป่วยแล้วนะทุกคน อาการไข้ไวรัสอะไรก็หายไปแล้ว น้องอดินก็กินยาฆ่าเชื้อครบ 7 วัน อีก 7 วันหมดวันหยุดค่อยจะได้ไปโรงเรียนอีกครั้ง โอ้ยลูกชายหล่าข่อยก็คือสิคิดฮอดโรงเรียนแฮงแหละเนาะ คิดฮอดเพื่อนฝูง สำหรับวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ สั่งสินค้าจากร้านสาวเบลกุนเชียงปลาร้าบองมีของพร้อมส่งตลอดจ้า ผลไม้กวนช็อกโกแลตก็มีพร้อมส่งนะทุกคน ทักไลน์มาหาเบลตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ